ฮอตนะ รู้ยัง
วินาทีที่ทราบ น้ำตาไหลครับ ดีใจมาก สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ เป็นเรื่องที่ ดีมากๆสำหรับผมนะครับ ผมไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่ไม่ดีตรงไหน ผมดีใจมาก และกิ๊บก็ดีใจมาก
ก่อนอื่นเลยครับ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ทั้งกุ๊บกิ๊บทั้งบี้เลยครับ กับข่าวดีในวันนี้ครับ บี้ทัศภาคและกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์ที่กำลังจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ในอีก เจ็ด เดือนข้างหน้า หลังจากที่พิธีกรสาวร่างเล็กกุ๊บกิ๊บตั้งท้องได้ สิบ สัปดาห์แล้วครับ และทันทีที่ Facebook ของ NineEntertain ซึ่งเป็นสื่อแรกที่เผยแพร่ข่าวนี้ออกไปเนี่ยนะครับ ก็มีผู้คนเข้ามาแสดงความเห็นมากมายร่วมครึ่งหมื่นครับ แถมกดไลค์กดแชร์จนยอดวิวเนี่ยทะลุ แปด ล้าน คุณผู้ชมครับ นี่ถือเป็นยอดผู้เข้าชมของ Facebook NineEntertain ที่สูงที่สุดของปีเลยทีเดียวครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ ส่วนความเห็นก็มีหลากหลายนะครับ ต้องยอมรับว่าบางส่วนเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องดังกล่าว กับกรณีท้องก่อนแต่ง แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็ยินดีแล้วก็ดีใจ หากมีการรับผิดชอบเด็กที่กำลังจะลืมตาดูโลก แต่ก็ไม่ได้อยากให้เด็กเลียนแบบนะครับ เพราะว่ากรณีของกุ๊บกิ๊บและบี้เนี่ยต่างก็บรรลุนิติภาวะ แล้วก็มีการงานที่มั่นคงหาเงินเองได้แล้วครับ ส่วนที่ชื่นชมไม่น้อยเนี่ยก็มีไม่น้อยเลยนะครับ ชื่นชมที่ทั้งคู่เนี่ยไม่โกหกประชาชนรวมถึงยกนิ้วให้หนุ่มบี้ไปเลยว่าแมนมากไม่เหมือนคู่อื่นที่ไม่พูดความจริง แต่สุดท้ายก็ด้านคลอดก่อนกำหนด พร้อมกันนั้นก็มีติดแฮชแท็กด้วยนะครับว่าลูกดารามักคลอดก่อนกำหนด แล้วก็มีอีกหลายความเห็นครับที่มองว่าจะท้องก่อนแต่งหรือไม่เนี่ยไม่สำคัญ ขอแค่ทั้งสองคนเนี่ยรักแล้วก็เข้าใจกันก็พอแล้ว เด็กเนี่ยคือสิ่งที่สวยงาม เกิดจากความรัก อยากให้มองแค่นี้พอ เพราะว่าทั้งบี้และกุ๊บกิ๊บเป็นผู้ใหญ่ที่สามารถดูแลครอบครัวได้แล้วนะครับ